สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมอิชิกินะครับผมจากโบรูโตะนะครับทุกคนนะก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครเดียวกันกับอนิเมะเรื่องโบรูโตะนะก็คือภาคลูกจากนารูโตะนั่นเองนะครับทุกคนนะตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากๆนะเคยดูแบบโคฉากที่มันต่อสู้กันอยู่นะที่มันต้องทำให้นารูโตะนะใช้โหมดบาริออนหรือเปล่านะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับทุกคนนะเก่งมากแต่สุดท้ายก็เหมือนจะแพ้ไปหรือเปล่านะพี่ก็ดูไม่จบนะถ้าใครเคยดูก็สามารถเขียนสรุปสั้นๆได้ไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้ตัวละครนี้นะเดี๋ยวจะมาพูดถึงคุณสมบัติตัวละครแล้วก็วิธีการหากันแล้วกันนะตัวนี้มันเป็นไฮบริดนะครับธาตุแสงเนาะแล้วก็รูปแบบเป็นกายภาพ buff ได้มาแค่อวตารนะตอนนี้ใส่ soul เพิ่ม damage 18%อยู่นะดูดิมาถึงก็12ล้านแล้วนะครับทุกคนตี5วินะครับทุกคนนะอัพเต็ม10ขั้นนะครับ damage โชว์อยู่ที่ 1,330 ล้านนะระยะ82แล้วก็ตี5วิเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ในส่วน skill ต้นไม้นะครับทุกคนตัวนี้พี่อัพไปในทาง damage นั่นเองนะครับทุกคนนะ skill ต้นไม้อัพเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ blessing ใส่อยู่นะก็จะเป็นอย่างที่เห็นกันตอนเปิดคลิปเลยนะ blessing ถือว่าสวยนะส่วนตัวพี่ว่าโอเคอยู่นะเป็นชุดแบบก็สวยอ่ะเห็นปะแล้วก็ดูที่แขนมันจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเซียนหรือว่าสักอย่างนะครับตรงเนี้ยสวยดีเหมือนกันนะวิธีการหาตัวละครตัวนี้นะครับว้าไปที่ raid นะครับแล้วก็เดินออกมาหน้า boss rush นะครับตัวร่างแรกเนี่ยร่างแรกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนะนี่ใน boss rush ตรงนี้นะเล่น 20 เกมการันตีโอกาส drop 4%นะครับทุกคนส่วนของ EVO นะครับมันจะอยู่ใน Seed นะครับทุกคนมันจะอยู่ในโหมดนี้ Seed ตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็นี่เลยมันจะอยู่ normal mode นะก็คือเนี่ยอันเนี้ยของ EVO นะ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TT1234 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทนะครับ
7 เกมการันตีนะ 15% โอกาส drop นะก็คืออันนี้เลยนะครับทุกคนโอ้มันไม่ได้เขียนบอกนี่หว่าว่าให้ตัวไหนเดี๋ยวพี่เปิดเป็นรูปภาพให้ดูแล้วกันนี่อันนี้เป็นรูปภาพของ EVO นะครับทุกคนนะก็จะใช้อันนี้นะ Time List เมื่อกี้แล้วก็ Light Essence 350 อันนะ Mystic 7 อันนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับการ EVO นะก่อน EVO ก็อย่าลืมทำ stat ให้เป็น 2S ด้วยนะครับทุกคนพอเรา EVO ขึ้นไปเนี่ยจะได้เป็น 3S ทุกช่องนั่นเองนะครับทุกคนตัวนี้ก็เป็นระดับ Ultimate เลยนะครับทุกคนโอเคไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีว่า damage เนี่ยพันกว่าล้านเนี่ยจริง ๆ แล้วมันจะได้เท่าไหร่กันแน่ แล้วก็ความสามารถของ skill passive เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะ มันจะมีตรงนี้ด้วยนะ skill เยอะนะ เอ้ยมี 2 skill เองเหรอ skill Double Impact นะ แล้วก็อะไรเนี่ย Ocular Switch นะครับทุกคนแล้วก็ passive ทั้งหมด3 passive ตามนี้นะ โอเคไหมมี Extinguish ด้วยนะครับทุกคน โอเคไหมเดี๋ยวไปเจอกันในอินดีกว่านะครับ ก็ด่านเดิมแหละนะครับทุกคนนะ ในส่วนของ Snowy Village นะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ โอเค ทุกคนมาฟาร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนนะก็วางตัวละครลงไปแล้วนะค่าวาง 3,000 เลยนะครับ ถือว่าแพงนะครับ แล้วก็ที่เห็นเนี่ยจะเป็นแอนิเมชันแรกนะครับทุกคน แล้วก็สังเกตว่าบนหัวเนี่ยจะมีคำว่าCelestial Eye นะ Celestial Eye เนี่ยคือชื่อ Passive นะ ซึ่งอันนี้มันจะนับถอยหลังทุก 30 วินะครับทุกคนแล้วมันก็จะเปลี่ยนความสามารถจาก Shrink เนี่ยเป็น All See เห็นปะมันจะสลับความสามารถตรงเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าความสามารถมันทำอะไรได้ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันก่อนละกันนะครับอ่ะแอนิเมชันนี้คืออะไรต่อยหินเหรอเป็นการต่อยเนี่ยต่อยลงไปที่พื้นแล้วก็หินขึ้นมาประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็ดูไม่ค่อยสวยนะ ดูเหลี่ยมไปหน่อยนะ <laughs> โอเค ตัวนี้อัพเต็มเนี่ยเราต้องเตรียมเงินไว้ที่ 925,000 เลยนะครับนะถือว่าไม่เกินล้านก็โอเคอยู่นะ damage เริ่มมา 13ล้าน5แสนนะครับทุกคนนะเนี่ยแล้วก็มี 2 skill มาเลยนะ Double Impact แล้วก็ Ocular Switch นะครับทุกคนนะเราไม่ต้องทำอะไรนะมี skill มาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวอัพมาถึงขั้นนี้เลยนะ จุดส้มๆตรงนี้นะครับต้องใช้เงิน 50,000นะ อัพมานะครับเราก็จะมีเอฟเฟกต์ Sunburn เข้ามาด้วยนะ ซึ่ง Sunburn เนี่ยจะทำ damage อยู่เท่าไหร่ 332 ล้านนะ ก็คือ 175%เป็นเวลา 7 วิ แล้วก็ติด slow 17%ครับ Sunburn นะประมาณนี้ ตอนนี้ damage เรา 190 ล้านนะครับนะแล้วก็ยังเป็นสามเหลี่ยม พร้อมกับแอนิเมชันใหม่ เมื่อกี้เราต่อยพื้นใช่ไหมอันนี้เป็นการปล่อยลูกไฟไปแบบนี้ นี่ปล่อยลูกไฟเท่นะ อันนี้ถือว่าทำดี นี่เอฟเฟกต์นี้พี่ว่าสวยเอฟเฟกต์นี้ถือว่าสวยโอเคเลยนะครับทุกคน ต่อไปนะครับจุดส้มๆตรงนี้นะครับนะมาดูกันนะก็จะเป็นแอนิเมชันใหม่นะตรงนี้ตีเป็นทางตรงอีกแล้วนะนี่ตีเป็นทางตรงนี่แอนิเมชันก็จะเป็นกล่องๆแบบนี้ ซึ่งคล้ายกับในอนิเมะเลยนะในอนิเมะมันจะมีท่าแบบนี้ด้วยท่าแบบนี้แต่จำไม่ได้แล้วว่ามันทำอะไรได้มั่งนะท่าเนี้ยแต่รู้สึกว่าเคยดูอยู่ เคยดูแบบผ่านๆอยู่นะ ว่ามันมีท่าแบบนี้ด้วยนะ อันนี้ตรงนะตรงกับในอนิเมะนะครับทุกคนท่าแบบนี้นะแล้วก็อีก 2 ขั้นสุดท้ายเนี่ยใช้ 200,000 กับ 300,000นะ2ขั้นสุดท้ายรวมกันใช้เงิน 500,000 ครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 1,490 ล้านนะ จากหน้าล็อบบี้คือ 1.33 ใช่ไหม ตอนนี้เป็น 1.49 นะครับทุกคนระยะ 82 ตีอยู่ที่ 4.33 วินาทีนะ ตีเร็วมากทุกคนนะจากนั้นเดี๋ยวเราก่อนที่จะไปพูดถึง passive เรามา buff ก่อนเลยแล้วกันนะ เร็วกันหน่อยนะครับทุกคนนะ buff ตรงนี้ 20%นะครับทุกคน แล้วก็ buff ตรงนี้อีก 20%ปรับไปคูณ1ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 2,300 ล้านนะครับ ตรงนี้ buff ได้อีก 80%ให้ดูนะครับ น่าจะไป 3,000 แล้วมั้งเนี่ย 3,500 ล้านนะครับทุกคน 3,500 ล้านกันเลยทีเดียวนะ โหดไปไหนเนี่ย โอเค ประมาณนี้ แต่ว่ารูปแบบการโจมตีเป็นลายนะ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ทุกคนประมาณนี้นะ DPS 800 ล้านนะ แต่ว่าจริงๆอาจจะไม่ถึงหรอก เพราะว่าเรา buff ตัวเออร์วินสมิธไปมันเลย over ไปหน่อย จริงๆ เราใช้แค่ buff 2อันนี้แหละ เวลาสถานการณ์จริงนะครับทุกคน ทีนี้เรามาดู passive กันนะครับนะ ก็มี 2 อันนี้คือ skill Celestial Eye นะครับ แล้วก็ Weakness Detection ใช่ไหมแล้วก็อะไรเนี่ย Shrink Dimension นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันพี่แปลมาแล้ว เริ่มที่Celestial Eye นะครับทุกคนก็คือทุกๆ 30 วิเนี่ยจะสลับโหมดเนาะมันก็จะมีโหมดที่เป็น Shrink นะ ถ้าเป็นโหมดนี้เนี่ยมันจะสร้างสถานะ slow ให้กับศัตรูในระยะนะทุกคนนะก็ถือว่าดีนะ ถ้าเป็นโหมด All See นะก็สังเกตที่หัวเรานะมันจะสร้างสถานะ Extinguish ให้กับศัตรูนั่นเองนะ อันนี้พี่เขียนสรุปเอาไว้นะ แต่ว่าจริงๆก็คือตามนี้เลยดู 2 นี้เลยคือง่ายๆนะครับทุกคน แล้วก็ Weakness Detection นะครับทุกคนมันวงเล็บว่า All Seeing ด้วยนะทุกคน ขณะที่เราอยู่ในโหมด All Seeing นะครับเราจะได้เอฟเฟกที่ชื่อว่า Cripple มานั่นเองนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยศัตรูจะโดน 5% damage เพิ่มขึ้นนะเป็นเวลา 45 วิ สะสมได้สูงสุด 25%ด้วย แล้วก็ทุกการโจมตีครั้งที่ 5 เนี่ยจะสุ่มติด debuff 1 อย่างนะครับ ทุกคนก็จะมี Weaken นะครับ แล้วก็ Expose แล้วก็ Shred นะครับทุกคน ซึ่งอันนี้เหมือนจะเป็นเอฟเฟกใหม่ด้วยนะครับทุกคนนะ แต่ว่าเขาหมายเหตุไว้นะว่าไม่สามารถติดซ้ำชนิดเดียวกันต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น passive อันนี้คือเขียนสรุปไว้นะทุกคนนะ แล้วก็พี่ก็แปลตัว Expose มาให้นะ นี่ Expose คือเป็นประมาณนี้เลยนะครับใน damage เนี่ยติดสถานะนี่เพิ่มขึ้น 25%นะ แล้วก็ damage ธาตุเพิ่มขึ้น 100%นะเอฟเฟก15 วินะครับทุกคน แล้วก็ Effect Shred เนี่ย Shred เนี่ยครับเป็นประมาณนี้เนาะโอ้รายละเอียดตามนี้เลยนะครับเนาะ แล้วก็ passive ไอตัว Shrink Dimension เนี่ยมันก็จะวงเล็บคำว่า Shrink ไว้นะ ทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยจะสะสม1 stack ของ Shrink นะทุกคนนะ แล้วก็ทุกๆ 60 วิเนี่ยจะปล่อยพลังออกมานะ สร้าง damage นะครับตามจำนวน stack ที่สะสมอยู่คูณกับ 1.5 เท่านั่นเองนะ แล้วก็เป็นการโจมตีศัตรูในระยะนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะ reset stack ของ Shrink เนี่ยเป็น0นั่นเองนะครับทุกคนสรุปก็คือไอโหมด Shrink เนี่ยยิ่งตีนะยิ่งตีมากยิ่งสะสม stack นะแล้วก็ทุก 1 นาทีก็จะปล่อย damage ใส่ศัตรูรอบๆนั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็ skill นะครับทุกคนนะ skill ก็คือOcular Switch นะครับมันจะเป็นการสลับระหว่างโหมด All Seeing และ Shrink นั่นเองนะนี่แล้วก็เมื่อเรากดใช้งานนะครับจะ reset เวลานับถอยหลังของ Shrink Dimension นะแต่ยังเก็บ stack เดิมไว้ได้ก็คือไอ้60 วินี่จะโดน reset นะครับแล้วก็สามารถสะสม stack ของ Shrink เนี่ยได้เรื่อยๆ แบบไม่จำกัดตราบใดที่กด skill ก่อนที่ตัวจับเวลาจะนับถึง0นะครับทุกคนนะ <laughs> เราต้องกดก่อนที่มันจะนับถอยหลังถึง0ด้วยนะ โอเค แล้วก็ skill Double Impact นะเมื่อกดใช้งานนะจะสร้าง damage สมการนี้เลยนะ damage ปัจจุบันคูณกับจำนวนที่เราใช้ตัว Ocular Switch นะครับนะในวงกว้าง 30 หน่วยก็คือในระยะ 30 หน่วยนะ เพราะว่าระยะตัวนี้มัน 84 แต่ว่าอันนี้มันจะสร้างในระยะ 30 แค่นั้นนะครับตัวจากนั้นเนี่ยก็จะสร้างสถานะ stun ให้กับเป้าหมายปัจจุบันก็คือน่าจะหมายถึงศัตรูทั้งหมดนั่นแหละ อันนี้ก็คือสรุปมาให้นะ ตรงนี้อันนี้คือสรุปมาให้ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะลองใช้ไอตัว Ocular ดูหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอสังเกต ตอนนี้เราปรับคูณ1นะ ตรงเนี้ยไอ Celestial Eye มันจะนับถอยหลัง 30 วิ ตอนนี้เราอยู่ OC นะ ถ้ากดอันนี้มันจะเป็นยังไง อ่ะ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นเป็น Shrink เลยนะ จาก OC มันจะขึ้นเป็น Shrink เลย แล้วก็ไอตัว Dimension มันก็จะนับใหม่ 60 วินะครับ ถ้าพี่กด Double Impact เป็นยังไงนะครับทุกคน ปึ๊บ อันนี้ อ๋อ Double Impact ไม่เกี่ยวนี่ <laughs> Double Impact เป็น skill ทำ damage นะ Double Impact มันเป็นนี่ สร้าง damage นะ อันนี้ Double Impact แต่ว่าไอตัวอันเนี้ยไอตัว Ocular Switch เนี่ยมันจะเป็นการสลับระหว่างโหมด 2 อันนี้นะครับทุกคนประมาณนี้ ถ้ากดอีกทีหนึ่งตอนนี้ยังเป็น RC อยู่ใช่ไหมถ้ากดอีกทีหนึ่งอะเห็นไหมมันก็จะกลับเป็นชิงนะทุกคนนะประมาณนี้เลย และไอ้นี่มันจะนับใหม่ด้วยนะไอตัวนี้มันจะนับใหม่เห็นไหมพอมันนับใหม่เนี่ยทำให้เราเก็บ stack ได้เรื่อยๆไงให้เราเก็บ stack ได้เรื่อยๆประมาณนี้นะครับทุกคน แล้ว stack มันทำอะไรได้พี่ก็ลืมไปแล้วว่ะเดี๋ยวนะนี่นะเนี่ยยิ่ง stack เราเยอะมันก็ยิ่งทำ damage เยอะนี่ไงคูณ 1.5 เท่านี่ไงสร้าง damage ตามจำนวน stack ที่สะสมอยู่คูณ 1.5 เท่าเห็นปะก็คือว่าแรงนะครับทุกคนทำให้เราตีแรงเข้าไปแหละแต่ว่ามันไม่โชว์ตรง base ตรงนี้นะ2,000 ล้านเนี่ยมันไม่โชว์ตรงนี้ไงประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับตัวละครเนี่ยพี่มองว่าเก่งนะเว้ยคือตี 5 วิแล้ว damage 2,000 ล้านอ่ะจริงๆมันอาจจะมากกว่านี้ด้วยแต่ว่าเรามองไม่เห็นไง ถ้าเราอยากเปลี่ยนโหมดแล้วก็กดตรงนี้มันก็จะกลับมาเป็น Shrink เห็นไหมประมาณนี้นะอันนี้เป็นการสลับโหมดเฉยๆไม่มีอะไรนะครับทุกคนโอเคไหม อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงมีประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ